โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปนี้เป็น Interval Training รองเท้าสำหรับซ้อมทำความเร็วที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลซื้อในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่เป็นการจัดลำดับหยิบขึ้นมาแนะนำเลย แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้ลองใส่แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างอื่นก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะ รองเท้าสำหรับใส่ Interval Training เนี่ยผมก็จะเลือกมาจากรองเท้าที่มีน้ำหนักเบา มีโฟมเนี่ยตอบสนองดีนะครับ ไม่ได้นุ่มจนดูดแรงเกินไป แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเน้นให้เพื่อนๆเนี่ยใช้กล้ามเนื้อในการรีดพลังออกมามากกว่าให้รองเท้าเป็นตัวช่วย เพราะนั้นที่หยิบมาแนะนำก็จะมีดังนี้นะครับ คู่แรกนั่นก็คือ Puma Liberate Nitro สอง นั่นเองครับ ดูสิโฟม Nitro ที่เบาถึง สองร้อยสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะ ราคาคู่นี้ สี่พันห้าร้อย บาท พื้นบางเฉียบเลยครับ วิ่งแล้วเนี่ยสะท้านเลยฮะ <laughs> มันไม่ได้นุ่มมากนะครับ ก็จะแบบกำลังดี แต่ว่ารู้สึกถึง ground contact เยอะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อเยอะ คู่นี้นะครับ น้ำหนักเบา สองร้อยสิบสอง กรัม Puma ถัดมานะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Brooks Hyperion สองพันยี่สิบสาม นะครับ โฟม ดี เอ็น เอ Flash นะครับ แม้ว่าจะเป็นโฟมตัวท็อป แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มเหมือน Elite นะ ขนาด สิบ ยู เอส น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง ยี่สิบแปด drop แปด คู่นี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท นี่ Brooks Hyperion สองพันยี่สิบสาม ครับ มีหลายสีนะ สีสวยด้วยนะครับ คู่นี้แดนโอเค คู่ที่สองผ่านไปแล้ว ถัดมาคู่ที่สามครับ คู่ที่สาม อันนี้ผมชอบส่วนตัวเลย ก็คือ ถึงมันจะมีคาร์บอนนะ แต่มันก็ วิ่งแล้วสะใจ <laughs> Magic Speed สาม นะครับ อ่า Magic Speed สาม นะครับ ชิ้นนี้มี FlyteFoam Blast Plus นะครับ โฟมเป็น FlyteFoam Blast Plus มีคาร์บอนอยู่ข้างใน นี่ นะครับ แล้วก็ Guide Sole Rocker นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสามสิบหก กรัมในขนาด สิบจุดห้า ยู เอส ด้วยนะ สิบจุดห้า นะครับ คู่อื่นเมื่อกี้นี้ สิบ ยู เอส หมดเลยนะ คู่นี้ สองร้อยสามสิบหก กรัมในขนาด สิบจุดห้า ยู เอส ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ นี่เป็น สาม คู่ที่อยากแนะนำสำหรับการซ้อม Interval Training แล้วก็อีก สอง คู่ที่ขออนุญาตเพิ่มเติมให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกเพื่อนๆนะ บอกไม่ชอบ สาม คู่นี้เลย มีคู่อื่นอีกไหม มี Saucony Kinvara สิบสี่ นะครับ อันนี้ Minimal Design ส้นเท้าสูง สามสิบเอ็ด drop อยู่ที่ สี่ นะครับ น้ำหนัก สองร้อยหก กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โฟมเป็น Power Run ทั้งแผ่นเลย ก็จะ ไม่ได้นุ่มเลย ไม่ได้นุ่มมากครับ จะ firm firm นิดนึงนะครับ แล้วก็มี insole ที่เป็น Power Run Plus อยู่ข้างในนะครับ Kinvara สิบสี่ เน้นเบา สองร้อยหก กรัม สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Kinvara สิบสี่ มีหลายสี นี่นี่เป็นสีแรกนะ ถัดมานะครับ คู่นี้ Hoka Hoka Mach ไฟว์ นะครับ โฟม Profile Plus นะครับ น้ำหนักเบามาก สองร้อยยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้น สูงอยู่ที่ส้นเท้าสูงที่ ยี่สิบเก้า ครับ drop ห้า ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นตัว รองเท้าที่ เพื่อนๆเอาไปใส่แล้วก็ อยากจะบิน learn to fly เรียนรู้ที่จะบินนะครับ คู่นี้ก็ใส่ซ้อม interval training ได้สนุกนะครับ ทั้งหมด ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองหากันนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ หรือว่าจะหาหรือว่าอยากได้กำลังศึกษาข้อมูลรองเท้า interval training ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ Puma ใครเป็นแฟน Puma บ้าง Liberate Nitro คู่นี้ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ชอบดีไซน์แบบนี้ไหม สีสันแบบนี้ ความบางของหน้าผ้า โอ้โห บางจริงๆ น้ำหนักที่เบาสุดๆ สองร้อยสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ใครเป็นแฟนคู่นี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกัน ถัดมานะครับ Brooks Hyperion Brooks Hyperion สองพันยี่สิบสาม นะครับ โฟม ดี เอ็น เอ Flat น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ใครเป็นแฟนของ Brooks คอมเมนต์บอกหน่อย แชร์ประสบการณ์กันนิดนึง ใครใส่คู่นี้แล้วบ้างนะครับ ถัดมา ASICS Magic Speed สาม FlyteFoam Blast Plus ผสมกับแผ่นคาร์บอนที่อยู่ข้างในนะครับ น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสามสิบหก ขนาด สิบจุดห้า คอมเมนต์บอกด้วย ใครใส่คู่นี้แล้วชอบไม่ชอบยังไง บอกกันหน่อยนะครับ และถัดมานะครับ นั่นก็คืออีก สองคู่ ไหนๆก็พูดมาถึงแล้วนะ Kinvara สิบสี่ แล้วก็ Hoka Mach ไฟว์ ครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆกันนิดนึงว่า รู้สึกอย่างไร แล้วก็ ใครที่ไม่ได้ใส่ ห้า คู่ที่ผมแนะนำมานี่เลยนะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าเพื่อนๆใส่อะไรซ้อม Interval Training กัน อยากรู้ครับ แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆหน่อย เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้ว่า อ๋อ นอก นอกจากไอ้ห้าคู่ที่ผมแนะนำเนี่ย มันยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะ ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ประสบการณ์ของเพื่อนๆนั้นมีคุณค่ามาก โอเค สำหรับคลิปนี้ Interval Training สาม คู่ที่อยากแนะนำและ สอง คู่ที่เสริมเข้ามาจบแล้ว เดี๋ยวคลิปถัดไปเจอกัน รองเท้าซ้อม tempo ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย